คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของกระต่ายบนล่างกระต่ายบนล่างงวดประจำที่16สิงหาคม2566กระต่ายบนล่างให้เลข1กับเลข5ชุด2ตัวให้ถ้าเลข1มันก็จะมี01 21 41 61 71 91ถ้าเลข5มันก็จะมี05 25 45 65 75 95สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายบนล่างให้53ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายด้วยที่1ออก453ให้53ออก53ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายด้วยที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กระต่ายบนล่างจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวจิตรกรงวดประจำที่16สิงหาคม2566จิตรกรให้เลข1เลข5เลข7ชุด2ตัวให้ถ้าเลข1มันก็จะมี12 14 15 17 19 10ถ้าเลข5มันก็จะมี52 54 55 57 59 50ถ้าเลข7มันก็จะมี72 74 75 77 79 70สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้35ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก453ให้35ออก53ถูกตัวกับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จิตรกรจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตรวจสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำที่16สิงหาคม2566สามเหลี่ยมนำโชคให้เลข1กับเลข5ชุด2ตัวให้ถ้าเลข1มันก็จะมี01 21 71ถ้าเลข5มันก็จะมี05 25 75สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้35ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก453ให้35ออก53ถูกตัวกับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวอ่างชัยนาทงวดประจำที่16สิงหาคม2566อ่างชัยนาทให้เลข1เลข5เลข7ชุด2ตัวให้ถ้าเลข1มันจะมี12 13 15 16 18 10ถ้าเลข5มันก็จะมี52 53 55 56 58 50ถ้าเลข7มันก็จะมี72 73 75 76 78 70ชุด3ตัวให้912 653 578สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้35ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก453ให้35ออก53ถูกตัวกับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อ่างชัยนาทจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับตัวรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 รวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 04 07 09 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 14 17 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 57 59 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 84 87 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้รวยทั่วไทยออนไลน์จะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าพญาดงชมแดงงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 พญาดงชมแดงให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 14 64 84 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 07 17 67 87 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 เลข 4 เลข 7 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 11 13 16 18 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 46 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้พญาดงชมแดงจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าต่ออู๊ดเชียงใหม่งวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 อู๊ดเชียงใหม่ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 8 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้อู๊ดเชียงใหม่จะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าตัวได้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 อาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 14 54 64 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 07 17 57 67 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 14 16 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 56 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตดตำราเรียงเบอร์งวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ตำราเรียงเบอร์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 1 2 1 5 1 8 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 2 4 5 4 8 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 4 5 6 5 9 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 4 7 6 7 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้ 3 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 3 4 3 4 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์จึงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตกกระต่ายดำงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 กระต่ายดำให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 1 2 1 4 1 6 1 7 1 0 1 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายดำให้ 3 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 3 4 3 4 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กระต่ายดำยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็เลยครับมันตัวป.ปราสาททองงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ป.ปราสาททองให้เลข 1 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 2 1 3 1 8 1 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 2 4 3 4 8 4 ชุด 3 ตัวให้ 6 2 1 7 3 1 5 2 4 9 8 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป.ปราสาททองให้ 3 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 3 4 3 4 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ป.ปราสาททองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวลูกไทยงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ลูกไทยให้เลข 5 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 51 56 58 ชุด 3 ตัวให้ 650 956 356 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 42 46 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลูกไทยให้ 43 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 43 43 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ลูกไทยจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตุดด่วน 99 แม่กองงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ด่วน 99 แม่กองให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 43 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 83 ชุด 3 ตัวให้ 140 643 283 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 23 29 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 63 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วน 99 แม่กองให้ 43 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 43 43 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ด่วน 99 แม่กองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าสู่สุภาพบุรุษงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 สุภาพบุรุษให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 42 45 48 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 72 75 78 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 01 02 05 09 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 61 62 65 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้ 45 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 45 45 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวเลขวิ่งมือหนักงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เลขวิ่งมือหนักให้เลข 7 เลข 1 เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 07 กับ 47 ชุด 3 ตัวให้ 107 กับ 647 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมือหนักให้ 34 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 34 34 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขวิ่งมือหนักยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวดาวมงคลงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ดาวมงคลให้เลข 2 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 24 26 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 54 56 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 74 76 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้ 34 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 34 34 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ดาวมงคลจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ต้องโหนสายทานงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 โหนสายทานให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 13 16 17 10 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 72 76 77 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้โหนสายทานจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าตัวได้อาจารย์ชนะเลิศงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 อาจารย์ชนะเลิศให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 เลข 5 เลข 1 ชุด 3 ตัวให้ 453 754 356 059 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 52 54 57 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ชนะเลิศให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์ชนะเลิศยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าจักรวาลโชคงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 จักรวาลโชคให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 45 47 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 87 ชุด 3 ตัวให้ 845 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 58 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 74 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 11 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าทั้ง 2 หลักของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าคนนี้จักรวาลโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตะเก่งตลอด 40 ปี งวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เก่งตลอด 40 ปีให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันจะมี 12 14 17 18 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 54 57 58 ชุด 3 ตัวให้ 612 018 754 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอด 40 ปีให้ เลข 4 กับเลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 453 ให้เลข 4 กับเลข 3 เลข 4 เข้าหลักร้อย เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าคนนี้เก่งตลอด 40 ปีอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตัวแหล่งเซียนงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 แหล่งเซียนให้เลข 1 เลข 2 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 24 25 27 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 61 64 65 67 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 4 5 3 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แหล่งเซียนจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าต่อบารมีเจ้าพ่องวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 บารมีเจ้าพ่อให้เลข 1 เลข 4 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันจะมี 12 14 15 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 42 44 45 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 82 84 85 ชุด 3 ตัวให้ 912 045 984 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้บารมีเจ้าพ่อจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตดซัดจือเถลางวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ซัดจือเถลาให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 31 กับ 91 ชุด 3 ตัวให้ 031 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซัดจือเทลาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าต่อซื่อกงงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ซื่อกงให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ 71 74 75 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซื่อกงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตัวรวยทั้งประเทศงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 รวยทั้งประเทศให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 40 47 48 ชุด 3 ตัวให้ 140 347 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทั้งประเทศจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 72 73 74 12 13 14 ชุดทอง 314 374 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ